คุณแม่หนิงเนี่ยค่ะ ช่วงหลังวันนี้สุขภาพกลับมาดีขึ้นมาก ก่อนหน้านี้มีปัญหาเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ติดดื่มกาแฟหวานมัน พี่บุ๋มกาแฟหวานมันนี่โอ้โหน้ำตาลนี่ห้าช้อนต่อแก้วนะ
อืม อา
แล้วเขาประเภทชอบดื่มวันละสองแก้ว มีช่วงที่เขากลางคืนนอนกระสับกระส่าย
อืม
ตื่นขึ้นมากลางดึกต้องเข้าห้องน้ำตลอด ไม่มีแรง ก็เลยตัดสินใจพาแม่ไปพบผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
อืม
บอกแม่เราไปดูกันให้ชัวร์เลย ปรากฏว่าน้ำตาลขึ้นคอเลสเตอรอลขึ้นไขมันคือแบบโอ้โหจนจนจนผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่ถ้ามาช้าไปกว่านี้โอกาสช็อกมีได้นะคะ
อืม
เพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมันอันตรายมาก
โอ้โฮ
ต้องเป็นเรื่องของกาแฟแน่ๆเลยที่เราใส่น้ำตาลไปเยอะคือ
อื ม
ผู้เชี่ยวชาญก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อเป็นการลดในเรื่องของคอเลสเตอรอลน้ำตาลเนี่ยต้องหยุดกาแฟ แม่หยุดกาแฟได้ไหมแม่บอกไม่มีทางขอไปศึกษาดูดีกว่าว่ามันจะมีกาแฟอะไรที่ตอบโจทย์คุณแม่ได้ก็มาเจอ
โอ้โฮ อืม
Cordy Plus นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟถั่งเช่าหรือว่ากาแฟที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่งเช่าและสารสกัดจากเห็ดหลินจือซึ่งดีมากๆหนิงชอบตรงคอนเซปต์ที่เขาบอกว่าเป็นกาแฟที่มีความหวานแต่ไม่มีน้ำตาล
ค่ะ อืม อืม
เป็นกาแฟที่มีความมันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลก็เลยตัดสินใจลองลองชิมดูปรากฏว่าไม่มีไม่มีกลิ่นของสมุนไพร
ค่ะ อืม
และก็คือเป็นกลิ่นกาแฟหอมๆนี่เลย ตัดสินใจเอาไปให้คุณแม่ชิมคำแรกที่คุณแม่บอกว่าอร่อยมาก คือคุณแม่เองก็ไม่นึกว่าจะเป็นรสชาติเหมือนกาแฟปกติที่เราทานกันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เขาดื่มไปได้สักระยะหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอาการที่ตื่นมากลางดึกเนี่ยหมดไปละ ไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำเริ่มรู้สึกใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม
อืม
งั้นเราไปพบผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า แล้วไปดูว่าผลที่มันแตกต่างเนี่ยมันดียังไง
อืม ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า เอ้ยไปทำอะไรมา
อา
คอเลสเตอรอลลด น้ำตาลลดนะคะ ได้รับคำชมว่าดีมากๆเลย นี่คุณแม่นะคะผอมกว่าหนิงแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ฟิตมาก
คือบอกได้เลยนะ ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขไปกว่าการที่เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ของเราแข็งแรง
ถูก ถูกค่ะ ที่เห็นนั่นผมขาวนั่นคุณคุณยายนะคะ คุณแม่หนิงผมสั้นนี่ค่ะก็นี่แหละก็เลยอยากจะฝากให้สำหรับคนที่กลัวในเรื่องของคอเลสเตอรอล
อ๋อ เออ ค่ะโอ้โฮ
นะฮะนี่นี่โอ้โหนางโพสไม่ธรรมดา
คุณแม่แซ่บมาก
คนที่กลัวเรื่องน้ำตาล อยากจะ fit and firm นี่คุณแม่ หกสิบสี่ แล้วนะคะ แต่เป็นคนดูแลตัวเองดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งมาเจอ Cordy Plus เนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เขานะคะ
อืม